สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนวันนี้กับปาล์มสินิดาเพชรเวรกุลค่ะ เป็นประจำนะคะที่เราจะมาบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนของคุณผู้ชมนะคะ แบบมีประสิทธิภาพสูงสุดกำลังจะจบไตรมาสแรกของปีนี้กันไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมเต็มไปด้วยความยากและความท้าทายมากมายเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงไปแบบมีนัยสำคัญแบบนี้ส่งผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจและการลงทุนทั่วโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ตั้งรับไปพร้อมๆกันดีกว่า และที่สำคัญนะคะ มีทางเลือกมีโจทย์ มีการใช้งานมี solution นะคะ ที่เป็นทางออกของนักลงทุนอย่างไรบ้างวันนี้ร่วมหาคำตอบพร้อมกันนะคะ ได้รับเกียรติค่ะกับทางด้านของคุณพจน์ หรินสุดนะคะ ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบลจ.วันวันนี้ร่วมพูดคุยในสายกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณพจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เรากำลังจะจบไตรมาสแรกกันไปแล้วนะคะ ยอมรับเลยเต็มไปด้วยความท้าทายมากเหลือเกิน แต่ว่าในวิกฤตแบบนี้แน่นอนมีโอกาสเสมอนะคะ ก่อนอื่นคุณพจน์ฉายภาพให้ฟังก่อนนะคะ ถึงสถานการณ์การลงทุนที่ผ่านมา แล้วก็กำลังจะเข้าไตรมาสสองด้วยมีมุมมองยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นปีอะไรนะปีชวดใช่ไหมครับที่มีหลายๆอย่างซึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นข่าวใหญ่นะครับมากระทบตั้งแต่ต้นปีซึ่งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเรื่องที่เรารอมาตั้งนานเป็นสิบปีว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งต่อไปนะครับ
ค่ะ
ที่เหตุการณ์ที่เราเรียกกันว่า Black Swan หรือว่าหงส์ดำนะครับก็คือทุกอย่างทุกสินทรัพย์ราคาลงหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้น้ำมันหรือแม้กระทั่งทองเองก็ช่วงหลังก็ลงมาเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้ มีการร่วมมือกันสร้างมาตรการนะครับทั้งนโยบายผ่อนคลายก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับให้อยู่ใกล้ศูนย์ที่สุดนะครับอย่างสหรัฐก็ลงไปถึงศูนย์แล้วนะครับในขณะเดียวกันการทำ คิว อี นะครับหรือปั๊มเงินเข้าไปในระบบแล้วก็ไปซื้อ พันธบัตรนะฮะจากภาครัฐและเอกชนทำให้ภาครัฐและเอกชนมีสภาพคล่องมากขึ้นนะครับในแง่ของตลาดเนี่ยแน่นอนนะครับเราก็จะเห็นทุกครั้งที่มีวิกฤตเศรษฐกิจหุ้นจะตกอย่างน้อย
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับและหุ้นในเมืองไทยก็ตกเยอะที่สุดตลาดหนึ่งในโลกเลยนะครับฉะนั้นการลงทุนช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะต้องอยู่ในความระมัดระวังนะครับแล้วก็เพราะว่ามันจะมีความผันผวนทุกวันนะครับขึ้นอยู่กับข่าวสารที่นักลงทุนได้รับในแต่ละวันอย่างที่เราเห็นอยู่
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นการถือครองเงินสดก็เป็น สิ่งที่น่าจะทำนะครับคราวนี้พอตลาดมันลงมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรจะ กลัวมันมากนักนะครับเพราะว่ามันก็ลงมาอยู่ในฐานราคาที่น่าสนใจอย่างเรามอง valuation นะครับของดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของไทยเนี่ย ถ้าปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามอง consensus ของ earnings per share นะฮะที่ประมาณ เก้าสิบสาม บาทต่อหุ้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะคิดเป็น P แล้วตอนนี้คิดเป็น พี อี สิบสองจุดแปด เท่าเนี่ยเท่ากับว่า พี อี เนี่ยต่ำกว่าประเมิน พี อี ปัจจุบัน ซึ่งมี downside risk ที่ค่อนข้างจำกัดแล้ว ฉะนั้นเราก็มองว่าถ้า
ค่ะ
อี พี เอส อยู่ที่ เก้าสิบสาม บาทต่อหุ้นเนี่ย มันก็จะ เห็นหุ้นกลับไปที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ได้นะฮะ ถ้าเกิดเราเทียบกับ พี อี ค่าเฉลี่ย สิบห้า เท่า ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นจุดที่น่าสนใจที่จะกลับมาลงทุนในหุ้นไทยนะครับ แต่ว่าหุ้นไทยเนี่ยถ้าดูทางเทคนิคแล้วเนี่ยมันสามารถลงไปได้ต่ำกว่า หนึ่งพัน ฉะนั้นถ้าเกิดจะลงทุนจริงๆเนี่ยควรจะรอให้มันลงไปต่ำกว่าพันนิดนึงนะครับ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
ส่วนในพอร์ตที่ควรจะลงทุนเนี่ยแน่นอนเราต้องกระจายในสินทรัพย์หลายๆสินทรัพย์นะครับ โดยเราเน้นตราสารหนี้เป็นหลักนะครับ ฉะนั้นถ้าผมจะต้องวาดพอร์ตขึ้นมาอันหนึ่งเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ควรจะเป็นอะไรที่ลงในสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อยนะครับ คือตราสารหนี้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เราต้องเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ถือครองตราสารหนี้สัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีหุ้นในพอร์ตนะครับ ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ โดยหุ้นในพอร์ตเนี่ยควรจะมีทั้งหุ้นไทยนะฮะที่เป็นหุ้นใหญ่มีสภาพคล่องสูง หรือว่าจะเป็นหุ้นที่ได้รับปันผลสูงก็ได้นะครับ ในขณะเดียวกันก็ยังลงทุนในหุ้น ทั่วโลกนะครับ ในกองทุนที่กระจายความเสี่ยงทั่วโลก แล้วก็ ตลาดหุ้นอันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือตลาดหุ้นจีน นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจีนเนี่ยจะสังเกตว่าเมื่อวานเราดู report ของอู่ฮั่นกับหูเป่ยเนี่ยสองมณฑลนี้ไม่มีคนติดเชื้อเพิ่มแล้วนะฮะฉะนั้น
อาค่ะ
อะไรที่มันเป็นข่าวดีขึ้นมาหรือว่าการระงับการแพร่เชื้อเนี่ยได้ถึงจุดที่น่าพอใจเนี่ยตลาดหุ้นพวกนั้นน่าจะกลับมาได้ก่อน
ใช่ค่ะ
ในขณะเดียวกันเราถือตราสารหนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือครองหุ้นนะครับ ไม่ว่าจะผสมอะไรประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมอยากให้ลงกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะฮะ จะเป็น property fund ในเมืองไทย หรือจะเป็นกอง REIT ในสิงคโปร์หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือครองกันสัก
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็ถือทอง
อีกประเด็นหนึ่งค่ะคุณพจน์คะเราอยากได้เรื่องของการใช้งานที่เป็น solution ให้กับนักลงทุน ตอนนี้เรามีเรื่องของ social distancing นะคะ คือเว้นระยะห่างทางสังคม
ครับ
หลายคนไม่ค่อยอยากเดินทางเท่าไหร่ที่จะไปเปิด Account หรือเปิดบัญชี เรามีแนวทางในการตอบโจทย์นี้ยังไงบ้างคะ
นี่เป็นสิ่งที่เราภูมิใจเสนอมากนะครับ เพราะว่าบริษัทเนี่ย ได้ออก One Mobile Application นะครับ เมื่อประมาณ สาม สาม ปีกว่าที่แล้วนะครับ แล้วเราก็ได้พัฒนามาเฟสสอง เฟสสาม ซึ่งทุกวันนี้เนี่ย คำว่า social distancing ก็คือห้ามพบปะเจอเจอกันนะครับ ฉะนั้นเราต้อง make sure ว่าการใช้แอปซื้อขายกองทุนทางมือถือเนี่ยสามารถทำได้สะดวกและสบายสำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้ว หรือคนที่ยังไม่ได้มีบัญชี ฉะนั้นคนที่เพิ่งเปิดบัญชีใหม่ต้องให้เขาสามารถมีความรู้สึกว่าเข้ามา apply แล้วสามารถ ไม่ต้องกรอกเอกสาร สามสี่ หน้านะครับฉะนั้นใส่แค่ชื่อนามสกุลที่อยู่อายุอีเมลแค่นั้นพอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น ออนไลน์ account opening เนี่ยเป็นสิ่งที่ที่เราคิดว่าเป็น pain point ของลูกค้า ฉะนั้นต่อทุกวันนี้ลูกค้าสามารถมา mobile app กรอกชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรเล็กน้อยเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรไปหาเองนะครับ แล้วก็เข้ามาในระบบของมือถือ ซึ่งเราพัฒนาโปรแกรม asset allocation หรือการกระจายความเสี่ยงของสินทรัพย์เนี่ยนะครับ อย่างที่เมื่อกี้พูดกันเลย อย่างเมื่อกี้ก็อาจจะเป็นพอร์ตประมาณกลางๆนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ของเราก็สามารถที่จะลงไปกรอกข้อมูลความเสี่ยงของตัวเองนะครับ เพื่อให้รู้ว่าแล้วเครื่องมันก็จะบอกว่าควรจะลงทุนพอร์ตขนาดไหนนะครับ ที่ ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วัน ขีด แอสเซท ดอท คอม เนี่ยนะครับ พอกรอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีพอร์ตลงทุนมาให้ท่านเลือก ก็จะมีพอร์ตความเสี่ยงต่ำนะฮะ ความเสี่ยงปานกลาง ความเสี่ยงสูงนะฮะ โดยแต่ระดับความเสี่ยงจะแนะนำสัดส่วนลงทุน เช่นควรจะลงทุนในตลาดเงินเท่าไหร่ ตราสารหนี้เท่าไหร่ หุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนทางเลือกเท่าไหร่ แล้วก็จะบอกว่าอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังต่อปี โอกาสชนะเงินเฟ้อ ความเสี่ยงของพอร์ต โอกาสที่พอร์ตจะติดลบเนี่ยจะคำนวณมาให้ลูกค้าเรียบร้อย ฉะนั้นลูกค้าจะเห็นเป็นพอร์ต simulation เลยนะครับ
ค่ะ เรียกว่าอันนี้ตอบโจทย์จริงๆค่ะคุณพจน์ เพราะว่าจากประสบการณ์จริงเนี่ยคือบางทีบอก mobile application นะ แต่พอเข้าไปแล้วเราจะต้องไปเหมือนกับว่าแรกเข้าที่ที่บลหรือบลจนั้นๆก่อน
ใช่
ซึ่งยังไงก็ต้องออกเดินทางไปอยู่ดีถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คุณพจน์บลจวันกำลังบอกว่าไม่ต้องออกเดินทางอะไรใดๆเลย
ใช่ครับ
เปิดผ่านแอปพลิเคชัน
ไม่ต้องเลยนี่นี่คือ pain ใช่ครับ นี่คือ pain point ของลูกค้าเลยคือ
ค่ะ
ต้องมาที่บริษัทด้วยตัวเอง
ใช่
ต้องเอาเอกสารโน่นนี่มา อันนี้เราจะให้ท่านสามารถกรอกข้อมูลเล็กน้อย แล้วก็มีคนโทรไปนะ แล้วท่านก็สามารถดำเนินการเปิดบัญชีอะไรได้อย่างรวดเร็ว และเอกสารก็ค่อยตามมาทีหลัง ใน mobile เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลที่อัปเดตภาวะตลาดอย่างต่อเนื่อง มีแบบรายวันรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็กองทุนที่แนะนำประจำอาทิตย์นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยคนที่มีพอร์ต สมมุติว่าเราเปิด asset allocation แล้วเนี่ย มันจะมีกลยุทธ์การลงทุนแบบ tactical asset allocation ตามรายสัปดาห์นะครับ คือแนะนำให้เปลี่ยนสัดส่วนไปด้วยเองเลยด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ คุณพจน์คะทิ้งท้ายเชิญชวนประชาชนหน่อยนะคะว่าเอ่อเข้ามาสมัครในแอปพลิเคชันชื่อนี้นะคะ แล้วก็ติดต่อช่องทางไหนของมี ไลน์ แอดของเอ่อ วัน เอ เอ็ม ได้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านนะครับ การออมวินัยการออมเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้มาจัดพอร์ตกับบลจวันนะครับ ก็ติดต่อเราที่เว็บไซต์บลจวันนะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วัน ขีด asset นะฮะ เอ เอส เอส อี ที ดอท คอม นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถเข้ามาแอด ไลน์ Official นะครับของวัน เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็มี
ค่ะ
Facebook ด้วยนะครับ มีผู้ติดตามเยอะพอสมควรนะฮะนั่นก็เป็นสามารถโทรศัพท์มาได้ทุกเมื่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีพนักงานไม่ว่าจะ
ค่ะ
work from home ไม่ work from home เราเตรียมการไว้หมดแล้วนะครับ ก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า แปด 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 กดหนึ่งนะครับ จะมีฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์และสนับสนุนธุรกิจรอท่านอยู่นะครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ คุณพจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะ และนี่คือบลจ วัน เอ เอ็ม นะคะ กับแนวทางทางเลือก โซลูชัน นะคะ ที่น่าสนใจ คุณผู้ชมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ของบลจ วันได้เลยนะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการจัดสรรพอร์ตการลงทุนให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ และนี่คือทั้งหมดนะคะ ของนานาสาระเรื่องของการลงทุนยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ